อะไรอ่ะ
น้องดิวมีคนอยากเห็นบ้านว่าตอนนี้บ้านเป็นยังไงบ้าง
บ้าน
ใช่ครับ
ก็อยู่มาได้เป็นปีแล้วอ่ะ
อ่ะปะพา FC ดูหน่อยปะ
ฮะ
พา FC ดูหน่อยขอชมหน่อย
แฟนคลับ จะรู้ทุกเรื่องของดิวไม่ได
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาต้องรู้เขาต้องอัปเดตเราต้องอัปเดตว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
้ อ๋อ อ๋อ อันนี้คือบรรยากาศหน้าบ้านนี่
อ่า
หน้าบ้านน้องดิวก็จะมีต้นกล้วยนะครับ เพราะปกติบ้านน้องดิวจะไม่อนุญาตนะ
<laughs>
เนี่ย อันนี้คุณแม่มาติดไว้นะคร
ก่อนได้รับ อนุญาตันะครับ
บ วันนี้รายการนะครับ
ตีท้ายครัวเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้เป็นรายการ เขาเรียกว่ารายการอะไรดีนะเดี๋ยวตั้งชื่อรายการก่อน อยากรู้อยากเห็น
<laughs> เออ
เรื่องของคนอื่น
โอ้ชื่อแปลกๆ <laughs> ชื่อแปลกๆนะ
ให้ดูครับอันนี้ก็จะเป็นประตูเข้าบ้านนะครับทุกคนนี่
โอเค
เข้ามา นี่เลย
ว้าว
คุณแม่กำลังรดน้ำต้นไม้ครับนี่ รายการเปิดบ้านแล้วกันเปิดบ้านน้องดิวนะครับนี่คุณแม่กำลังรดน้ำต้นไม้นะครับ
อ่า
ทุกคนบ้านหลังนี้ดิวก็ได้สร้างให้คุณแม่นะครับกับป้านะครับกับคุณป้าไข่นะครับทุกคนหลายคนก็ได้เห็นแล้วนะครับบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะครับ
ว้าว
เดี๋ยวป้าไข่แต่งตัวสวยๆตอนนี้นะครับป้าไข่จะรีวิวบ้านนะครับที่ป้าไข่อยู่นะครับที่หลานสร้างให้นะครับหลายคนอยากเห็นพี่น้องวันนี้ดิวให้ป้าไข่แต่งตัวสวยนะครับเพราะว่าจะพาไปกิน KFC นี่ครับ อันนี้เป็นบริเวณบ้านนะครับบ้านก็จะเป็นบ้าน2ชั้นนะครับทุกคน แบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นมุมอะไรครับ
มุมโดมค่ะ
มุมโดมุมสวนใช่ไหมครับ
มุมสวนมุมโดม
อันนี้สวนนี้ก็จะเป็นสวนที่ป้าไข่นั่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่เจ้าของบ้านตัวจริงนะครับวันนี้ป้าไข่แต่งตัวสวยนิดนึงนะครับเพื่อมาการรีวิวบ้านนะครับ <laughs> แม่นะครับสวัสดีคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
แฟนคลับอยากเห็นบ้าน
ค่ะ
นี่ครับทุกคนคุณแม่ก็รดน้ำต้นไม้นะครับต้นไม้ทุกต้นคุณแม่เรียบเป็นคนปลูกนะครับ
ค่ะปลูกกับมือค่ะ
สวยมากเพราะว่าน้องดิวสั่งมาที่กรุงเทพแล้วก็แม่ก็ปลูกโอ้โห
เอาไปตามเด้อพี่น้อง
มะละกอเยอะมากทุกคน
เอาบะฮุ่งไปตาม
หมูนี่ครับ
เยอะตาม
อันนี้สวนหน้าบ้านน้องดิวนะครับ หลายคนอยากเห็นนะครับ นี่เป็นน้ำพักน้ำแรงนะครับทุกคน นี่เลย ไปมุมนี้นะครับทุกคนมุมนี้ก็จะเป็นมุม
เป็ดน้อยค่ะลอยน้ำเป็ดน้อยลอยน้ำ
<laughs> เป็นมุมเป็ดน้อยโอเค ตรงนี้เป็นมุมเป็ดน้อยนะครับ เพราะว่ามีเป็ดน้อยโอเคครับ
ค่ะ ค่ะมีเป็ดน้อย
ตามความเข้าใจของป้าไข่นะทุกคน
แง น
อันนี้มุมเป็ดน้อยโอเคครับ
เป็ดน้อยลอยน้ำค่ะ
โอเคครับ ต่อไปเราจะเข้าบ้านกันแล้วนะครับ มุมนี้เป็นมุมอะไรครับป้าไข่
มุม อะไรอ่ะ จำชื่อไม่ได้ สิงโตทองกับไก่
มุมสิงโตทองกับไก่นะครับ
ทุกวันพระป้าก็ต้องมาเปลี่ยนน้ำให้ทุกพระค่ะ
โอเค นี่เลยครับทุกคน โอเคครับ มุมนี้นะครับ หลายคนอยากเห็น มุมนี้เป็นมุมอะไรครับ
มุมสระว่ายน้ำค่ะ
โอ้มุมสระว่ายน้ำ
มุมสระว่ายน้ำค่ะ
โอ้ย คือสบายแท้เนาะ
ไอ้ก็สำบายแหละเนาะ
<laughs> นี่ครับ อันนี้เป็นมุมสระว่ายน้ำนะครับ ทุกคน นี่หลายคนอยากเห็นนะครับ
มุมสระว่ายน้ำของป้าไข่
มุมสระว่ายน้ำของป้าไข่นะครับ
นี่ค่ะ
น้ำพักน้ำแรง ความน่ารักของคนเจ้าของบ้านที่รีวิวบ้านนะครับ เป็นอะไรครับ
เป็นห้องฟิตเนสค่ะ
อ๋อ ห้องออกกำลังกายของป้าไข่นะครับป้าไข่จะเล่นกล้ามใช่ไหมครับ
ห้องออกกำลัง ค่ะ
<laughs> ห้องนี้เป็นห้องฟิตเนสครับทุกคน เปิดฝั่งไหนครับ เจ้าของบ้าน โอเค เจ้าของบ้าน โอเค
นี่ค่ะ
ฝั่งนี้จะเป็น ห้องฟิตเนสนะครับทุกคน เป็นห้องอะไรครับ
ห้องฟิตเนสออกกำลังกายค่ะ
ห้องฟิตเนสของคุณป้าไข่นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับทุกคน นี่ห้องฟิตเนสของป้าไข่ มุมนี้ก็จะเป็นมุมสระว่ายน้ำนะครับ ว้าว สวยจังเลย อยากมีบ้านแบบนี้ <laughs> แล้วก็ต่อไปนะครับ มุมนี้เป็นมุมอะไรครับ
ไอ อะไรอะลงจอดรถค่ะ
อันนี้เป็นมุมลงจอดรถนะครับ
ค่ะเป็นลงจอดรถของ
ทำไมป้าไข่ ตังเยอะจังเลย ขอตังหน่อยครับ <laughs> นี่ครับ เป็นการรีวิวแบบน่ารักน่ารักนะครับทุกคน อันนี้เป็นโรงจอดรถนะครับ
เถียงนาน้อยคอยนางค่ะ
<laughs> มุมนี้เป็นมุมเถียงนาน้อยนะครับ ติดกันกับฟิตเนสบ้านคุณป้าไข่นะครับ ทุกคน แล้วก็ติดกันกับโรงจอดรถนะครับ หลายคนอยากเห็นนะครับ ทุกคน หลังโรงจอดรถก็จะเจอคุณแม่นะครับ คุณแม่ทำอะไรครับ รดน้ำต้นไม้สวนหลังบ้านสวยมาก อู้เหมือนอยู่เขาใหญ่เลยนะครับ ต้นไม้บ้านสวยมากๆเลยนะครับ นี่คุณแม่เรียบรดน้ำต้นไม้ครับ อันนี้เป็นโรงจอดรถนะครับ ทุกคนสวยมากๆเลยนะครับ มุมอะไรครับ
มุมนั่งเล่นค่ะ
อ๋อเป็นมุมนั่งเล่นสวยมากๆเลยทุกคน นี่ อันนี้เป็นบ้านที่น้องดิวสร้างให้ป้าไข่นะครับ สบายไหมครับ
สบายจ้าสบายดี
เย้ ตอนนี้คุณแม่ก็รดน้ำต้นไม้แต่บ้านคุณแม่ทำไมมะละกอเยอะจัง
นู่นไปทางนี้ใช่หมดเลยค่ะเดี๋ยวป้าไข่พา
คุณแม่ชอบปลูกมะละกอมาก นี่คือผลผลิตอ่ะให้ป้าไข่รีวิว อันนี้คือต้นอะไรหูพี่
ต้นบักฮุงค่ะ
โห
ต้นบักฮุงเด้อ
มะละกอบ้านป้าไข่กับบ้านแม่เรียบเยอะมากครับทุกคน หูเอาไปตำคงแซบนะครับ เยี่ยมยอดเลยครับ อยากมาอยู่บ้านนอกแล้ว
มายังไม่ได้หรอกบ้านยังไม่เสร็จเลย
<laughs> อยากมาอยู่กับป้าไข่แล้วนะครับทุกคน happy นะครับใครที่ดูคลิปนี้ขอให้มีความสุขนะครับนี่ก็คือมะละกอที่คุณแม่กับป้าไข่ปลูก
ใช่ค่ะ
โอ้โห ป้าไข่ดกมาก ดกมากๆเลย ทุกคน โอ้โห นี่เลยครับทุกคน happy มากนะครับเป็นผลผลิตนะครับบ้านน้องดิว
ว้า ว
บ้านน้องดิวมีทุกอย่างนะครับวันนี้เปิดบ้านให้ดูแล้วก็รีวิวบ้านนะครับแล้วก็รีวิวของที่มีอยู่ในบ้านนะครับนั่นก็คือมะละกอยักษ์
มะละกอยักษ์
มาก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 
สวย สวยมาก
สวยมาก
แล้วอันนี้อะไรครับ
เครื่องซักผ้าค่ะ
เครื่องซักผ้าป้าไข่
ค่ะ
โอเค ปกติป้าไข่จะชอบซักมือนะครับอันนี้เป็นเครื่องซักผ้าป้าไข่โอเคมีแค่นี้ครับเครื่องซักผ้า น่ารักมากอยากมาอยู่กับป้าไข่แล้ว <laughs> ไข่ครับ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พร้อมที่จะพาทุกคนเข้าไปดูบ้านแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
โอ้โหทุกคนจะได้ดูบ้านป้าไข่แล้ว เจอกันครับ
ค่ะ
ว้าว นี่คือในบ้านนะครับทุกคนนี่ตรงนี้นะครับเป็นโถงเป็นห้องโถงนะครับแล้วก็เป็นโต๊ะกินข้าวของป้าไข่นะครับทุกคน นี่เลยครับป้าไข่ได้นั่งกินข้าวบ้างไหมครับ
นั่งค่ะ
โอเค
นั่งทีไร
ลองนั่งให้แฟนคลับดู
ก็มองแต่กล้อง
หน่อยครับ <laughs> อันนี้เป็น
นี่ค่ะ
โต๊ะกินข้าวป้าไข่นะครับ
มุมนี้ป้าไข่จะนั่งกินข้าวแล้วก็มองกล้อง
มองกล้องวงจรปิดเพราะว่าน้องดิวอยู่กรุงเทพน้องดิวก็จะเห็นป้าไข่ตลอด มุมห้องโถงครับป้าไข่ยิ้มหน่อยครับ จากห้องโถงอันนี้เป็นอะไรครับ
เป็น โซฟาห้องนั่งเล่นค่ะ
ห้องนั่งเล่นสวยจังเลยคร
ค่ะ ห้องั
บ
นั่งเล่นห้องดูทีวี
ห้องดูทีวี
ค่ะ
นะครับนี่ บ้านป้าไข่นะครับ สวยงามครับ <laughs> ถัดจากห้องนั่งเล่นนะครับอันนี้เป็นมุมอะไรครับ
เป็นมุมห้องรับแขกค่ะ
ห้องรับแขกเหมือนเดิมมีทีวีดูด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะเหมือนเดิมมีทีวีด้วย
โอ้ สวยมากๆครับอันนี้ป้าไข่เปิดบ้านให้ทุกคนดูนะครับทุกคน
ใช่
มุมนี้ป้าไข่ก็จะดูทีวีตรงนี้นะครับ
เนี่ยป้ากะสิเบิ่งอยู่เนี่ยผู้เดียวยามมื้อคืน
ว้าวสวยงาม มุมนี้มุมอะไรครับ
มุมเก้าอี้นวดค่ะ
มุมเก้าอี้นวดของป้าไข่นะครับเวลาป้าไข่เมื่อยๆป้าไข่ก็จะมานวดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะมานวดอยู่คนเดียว
นี่นวดแล้วก็ดูอะไรไปด้วยครับ
ดูทีวีไปด้วยค่ะ
อู้ น่ารักจังเลย ไปต่อมุมต่อไปครับ <laughs> ทุกคนวันนี้รีวิวบ้านให้ดูนะครับหลายคนที่ติดตามกันนะครับผม มุมที่ทุกคนรอคอยนะครับจะขึ้นชั้น2แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เดินไปเลยครับนี่ครับ นี่บ้านป้าไข่ครับทุกคนโอ้ แชนเดอเลียสวยมากครับ นี่ครับทุกคน ว้าว อันนี้เป็นมุมโถงบันไดแหละครับ
มุมโถงบันไดค่ะ
มุมโถงบันไดสวยมากๆครับทุกคน
ค่ะ
และมุมนี้ก็เป็นโถงบันไดนะครับบ้านที่น้องดิวสร้างให้ป้าไข่นะครับ
ใช่ค่ะโถง
ป้าไข่อยู่บ้านหลังนี้มีความสุขไหมครับ
มีความสุขค่ะ
หลานทำให้มีความสุขไหมครับ
มีค่ะ
รักหลานไหมครับ
รักค่ะ
รักมากแค่ไหนครับ
รักมากเลยรักหลายๆเลย
<laughs> นี่ครับ
<laughs> มาไหว้ ค่ะ มาไหว้พระ
ห้องต่อไปเป็นห้องพระนะครับทุกวันพระป้าไข่ก็จะมาเปลี่ยนน้ำนะครับ
ใช่ค่ะ
ไหว้พระนะครับ เฮงๆปังๆทั่วหน้านะครับใครดูคลิปนี้
โอ้เฮงๆ ปังๆ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ
อันนี้มุมอะไรครับ
มุมหน้าบ้าน
มุมหน้าบ้านเวลาเหงาๆจะมายืนตรงนี้แหละครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ดูวิว
เวลาน้องดิวโทรมาก็จะมาคุยมุมนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ <laughs>
<laughs> นี่ครับก็จะเห็น หน้าบ้านนะครับ
สวยเด้อ งามเด้อ
ในสระว่ายน้ำสวยงามครับบ้านป้าไข่สวยจังเลยใครอยากมาอยู่กับป้าไข่บ้างครับทุกคนเม้นมาได้นะ นี่ครับยิ้มหน่อยเย้ ข้ามวิวนี้นะครับก็จะเป็นวิว เหมือนเขาใหญ่ครับทุกคนนี่ ก็จะเห็นประตูหน้าบ้านนะครับ happy นะครับหลายคนได้ดูบ้านป้าไข่นะครับเย้
เย้ น้องดิวนะคะ
อันนี้ห้องนอนใครครับ
ห้องนอนน้องดิวค่ะ
ห้องนอนน้องดิวเอาแล้วป้าไข่รีวิวห้องนอนน้องดิวเลยเหรอครับ ให้แฟนคลับดูเหรอ
ให้แฟนคลับดูค่ะเวลาน้องดิวมาป้าก็จะมานอน
<laughs> ใช่
เล่นด้วย
แล้วก็ป้าไข่ก็มาทำความสะอาดที่นี่
ใช่ค่ะ
นะครับนี่ห้องนอนน้องดิวนะครับเป็นบ้านที่อยู่จริงครับ
ใช่บ้านจริง
<laughs> นี่ครับห้องนอนน้องดิว มีโซฟา มีเตียงนอน
ใช่
แล้วก็มีทีวีนะครับนี่เป็นห้องนอนน้องดิว
ค่ะห้องนอนน้องดิว
เวลาน้องดิวไม่อยู่บางทีป้าไข่ก็มานอนห้องนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ว้าว
เปิดแอร์ฉ่ำๆนอนอยู่คนเดียว
<laughs> ขอบคุณนะครับ อะไรครับ
ห้องน้ำของน้องดิวค่ะ
อ๋อห้องน้ำส่วนตัวน้องดิว
ค่ะ
นี่ครับ
นี่
สวยงามครับทุกคน เย่ ถัดไปจากห้องนี้ห้องอะไรครับ
ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำอีกโทนหนึ่ง
อีกโซนหนึ่งค่ะ
นี่อันนี้ห้องน้ำแบบรับแขกนะครับ
ค่ะ
จะเป็นโซนนี้สวยงามมีกระจก นะครับมีความสุขไหมครับอยู่บ้านหลังนี้
มีความสุขค่ะมีความสุขหลายๆเด้อ
มาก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 
ป้าไข่อ่ะ
<laughs> ฝากทุกคนติดตามป้าไข่ด้วยนะครั
ฝาก
บ
ทุกคนติดตามป้าไข่ในเด้อจ้า
<laughs>
<laughs> ไหลไปเลย
ห้องอะไรครับ
ห้องน้ำป้าไข่นะคะป้าไข่จะอยู่ห้องนี้
ไหนอยากดูห้องน้ำป้าไข่
ว้าว
ห้องน้ำป้าไข่ครับทุกคนนี่ชั้นล่างนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นหินอ่อนสีขาวมีกระจกใหญ่ครับมีอ่างล้างหน้า
ใช่
happy ครับ
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าห้องน้ำเนี่ยป้าไข่ไม่ค่อยได้อาบใช่ไหมครับ
อาบบางวันก็
ไปข้างนอก
อยู่ข้างล่างก็อาบข้างล่างมาข้างบนก็อาบข้างบน
อ๋อก็อาบบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำที่อาบประจำกันเนาะ <laughs> โอ้นี่คือห้องน้ำในชีวิตจริง
นี่ค่ะ
หลังบ้านครับ
ไฟไม่ติด
นี่กระเบื้องต้องสองสี กระเบื้องต้องเป็นแบบนี้ครับทุกคน นี่อันนี้เป็นห้องน้ำที่ป้าไข่อาบทุกวันจริงๆอ่ะดูแอบเห็นตั้งนานแล้วว่าป้าไข่ไม่ค่อยอาบห้องน้ำใหญ่ป้าไข่จะอาบห้องน้ำนี้ นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นบ้านเป็นหลังบ้านนะครับแต่ว่าป้าไข่อ่ะจะอาบห้องน้ำห้องนี้ตลอดนะครับมันอาบสบายใช่ไหมป้าไข่
สบายเปิดจากเลยใส่เลย
ตักจากตักจากเลยมันมา
แมน
นี่ครับรีวิวห้องน้ำ ที่วาง ที่วาง ที่วางครีมอาบน้ำนี่ไงที่วางที่ฟอกตัวป้าไข่แล้วก็ราวตากผ้า
ใช่ค่ะ
ผ้าเช็ดตัวเห็นไหม
ตอนนั้นเรายังไม่มีตังค์ใช่จุดเริ่มต้น
เป็นจุดเริ่มต้นนะครับจริงๆห้องน้ำเนี้ยสร้างไว้ตอนที่ยังไม่ได้มีเงินสร้างบ้านหลังนี้นะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นพอน้องดิวอ่ะทำงานได้มีตังค์น้องดิวก็มาสร้างบ้านหลังนี้ให้ป้าไข่นะครับใครดูคลิปนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจนะป้าไข่
แม่
จุดเริ่มต้นเราก็มาจากจุดเล็กๆอย่างนี้แหละครับ
จุดเล็กๆนี่แหละค่ะ
ใช่ happy คร
น้องัเดียวก็ค่อยสร้างขึ้นสร้างขึ้นสร้างขึ้นสร้างไป
บ
เล
<laughs>
ย ที่แรกก็ตรงนี้
ใช่ happy ครั
ค่ะ
บ นี่เป็นห้องอะไรครับ
อันนี้เป็นห้องนอนป้าไข่นะคะ
ห้องนอนป้าไข่จริงๆจังๆครับห้องนี้เลย นี่ครับ
นี่ จริงๆจังๆเลย
บางทีลูกน้องทีมงานน้องดิวมาก็มานอนห้องนี้มานอนรวมกันกับป้าไข่
ใช่ค่ะ
นี่ครับห้องนอนป้าไข่ไปดูเตียงนอนครับ
นี่เตียงนอน
จะสีสันนิดนึงนะครับบ้านต่างจังหวัดนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่
นี่
อันนี้เตียงนอนของป้าไข่นะครับป้าไข่ก็จะดูหนัง
ใช่ค่ะ
ดูทีวีตรงนี้ครับทุกคน แต่ห้องนี้ไม่เปิดแอร์ก็เย็นนะป้าไข่ เย็นมากเลยครับมีความสุขนะครับ
ค่ะ มีความสุขค่ะ
เปิดให้ FC ดูจริงๆจังๆเลยนะทุกคนเนี่ย
ใช่ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เย่ นี่เลยครับทุกคนประเด็นมีอยู่ว่าป้าไข่อ่ะ หวงตู้เย็นเก่านะครับ อันนี้ก็ <laughs> ไม่เข้ากับบ้านครับอันนี้เป็นน้องดิวครับ
ค่ะ
นี่ครับทุกคนป้าไข่ก็เอามาแช่น้ำนะครับ
ใช่ค่ะ
ในบ้านหลังนี้แต่จริงๆตู้เย็นจริงๆอยู่ที่นู่นครับพาแฟนคลับเดินไปดูครับ นี่ครับทุกคน อันนี้เป็นมุมอะไรครับป้าไข่นี่
มุมห้องครัว
มุมห้องครัว
ฝรั่งค่ะ
มุมกินลวกผักแล้วกัน
มุมกินลวกผัก
ต้มแจ่ว
ต้มแจ่ว ตำมะหุ่งก็อยู่นี่แหละค่ะ
นี่ตู้เย็นจริงๆจะเป็นแบบนี้แต่ตู้เย็นที่ป้าไข่เสียดายป้าไข่ก็ไปเอาตู้เย็นนั้นมานะครับ
แม่
สวยงามนะบ้านป้าไข่อ่ะใครอยากมาอยู่เป็นเพื่อนป้าไข่บอกได้นะครับ <laughs> รอบนี้น้องดิวกลับบ้านนะครับก็ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามนะครับวันนี้รีวิวบ้านให้ดูแล้วนะทุกคนรีวิวบ้านที่น้องดิวสร้างให้ป้าไข่นะครับจริงๆดิวอยากให้ป้าไข่ได้ใส่ชุดสวยๆอยากให้ป้าไข่ได้ใส่เครื่องประดับสวยๆนะครับวันนี้ดิวก็ทำได้แล้วนะครับหลานคนนี้ดีใจมากๆนะครับ
ค่ะ
ป้าไข่ก็มีความสุขมีรอยยิ้มอิ่มใจนะครับทุกคนขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามนะครับถ้าไม่มีแฟนคลับไม่มีลูกค้าวันนั้นก็คงไม่มีดิววันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
รักนะครับอาจุ๊บหน่อย จุ๊บเย่ บ๊ายบาย
อืม